สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานนะครับ ก็วันนี้มาต่อกันที่ตอน เก้าร้อยห้าสิบหก เนาะข้าต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ที่นี่ต้องตกต่ำก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่สนับสนุนโดเนทมาไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ยังสามารถสนับสนุนได้โดยตรงโดยการกดสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เพียงแค่ สามสิบ บาทได้รับเครื่องหมายสุดเทพไปครอบครอง เอาละครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างนะครับก็สงบลงหลังจากที่ลู่โจนั้นกลับมายังดินแดนดอกบัวทองคำได้ทัน และแล้วนะครับการที่พวกเขาได้จับเหลียนซิงมาตอนนี้ เพื่อที่จะรีดเร้นนะครับเอาพลังแห่งความว่างเปล่ากลับคืนมา เราคงสามารถใช้คำว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวได้กระมังสืบเนื่องจากผู้ที่เป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ของจินถิงซานอย่างอาเฉินซีนะครับได้เสนอวิชาวิธีตาต่อตาฟันต่อฟันก็คือการรีดเร้นเอาพลังที่ว่านั้นกลับคืนมาโดยตรง ลู่โจเหลือบมองเจ้าเย่ก่อนที่จะถามต่อเจ้าเย่แล้วเจ้าล่ะมีความเห็นว่ายังไงได้ว่ายังไงกันเจ้าเย่หันไปมองเหลียนซิงเรื่องที่นางเคยช่วยเจ้าเย่ไว้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่เรื่องที่เหลียนซิงนั้นขโมยพลังแห่งความว่างเปล่าไปจากนางก็เป็นเรื่องจริงเช่นเดียวกันแต่ไม่ทันที่เจ้าเย่ได้ตอบเหลียนซิงก็ได้ตอบกลับมาซะก่อนไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรทั้งนั้นข้าจะคืนพลังแห่งความว่างเปล่าให้กับเจ้าเองจากนี้ไปเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกลู่โจปรบมือเบาๆนะครับก่อนที่จะติดพูดต่อเฮ้อตลกเดิมทีพลังแห่งความว่างเปล่ามันไม่ใช่ของเจ้าเจ้าแค่ขโมยมันไปจากเจ้าเย่ยังกล้าที่จะพูดวางท่าทำเหมือนกับตัวเองเป็นฝ่ายถูกอีกอย่างนั้นสินะข้ารู้ดีว่าเจ้ายังเด็กเป็นธรรมดาที่เจ้าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแม้ว่าเจ้าจะพอมีมารยาทจูบ้างแต่เจ้ามันไร้ยางอายเสียจริงข้าไม่ใช่พ่อแม่เจ้าข้าไม่ได้มีหน้าที่สนใจความรู้สึกเจ้าพานางไปซะพวกเราจะเอาพลังแห่งความว่างเปล่าคืนมาในภายหลังครับแยกย้ายได้พวกเราจะกลับจินถิงซานในวันพรุ่งนี้ครับค่ะตกดึกลูโจใช้เซรามิกประกายม่วงเพื่อฟื้นฟูพลังนะครับหากปราศจากไร้ซึ่งพลังลี้ลับสูงสุดแล้วไซตัวเขาก็คงขาดความมั่นใจไปด้วยลูโจเหลือบมองแต้มบุญแต้มบุญ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าแต้ม ลูโจได้รับแต้มบุญกว่าแสนแต้มนะครับนอกจากนี้เขายังได้หินวิญญาณอัคคีถึงหกก้อนการเดินทางครั้งนี้สำหรับลู่โจถือว่ากำไรหลังจากนั้นไม่นานส่ายหัวนะครับเขาก็เริ่มส่ายหัวตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหาหนทางการใช้แต้มบุญลู่โจต้องรีบฟื้นพลังก่อนนะครับเพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่อดีตนักรบทมิฬสุดแกร่งอย่างเฉินซีและ และลีเซียวโมนะครับเข้าร่วมจินติงซานแต่การขอเข้าร่วมของพวกเขาแน่นอนนะครับมันจะมาพร้อมกับอันตรายเช่นกันตราดอกบัวดำที่อยู่บนหน้าอกของเขาอาจจะนำพาชาวดอกบัวทมิฬอาชาวหอคอยทมิฬบุกมาก็ได้และถ้าลูโจคาดเดาไม่ผิดพลังลี้ลับสูงสุดนั้นคงจะสามารถลบตาดอกบัวดำที่ว่าได้เช้าวันรุ่งขึ้นลูโจนะครับก็ได้ยินเสียงรถม้าพร้อมแล้วค่ะท่านอาจารย์ดีและแล้วนะครับ หลังจากลืมตาตื่นขึ้นลูโจที่สัมผัสได้ถึงพลังลี้ลับสูงสุดเขานั้นเติมพลังได้กว่าครึ่งนะครับเขาค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์แต่แล้วเขาก็สงสัยอยู่ภายในใจแล้วถ้าเซรามิกประกายม่วงเป็นอาวุธระดับจักรวาลล่ะมันจะฟื้นฟูได้เร็วแค่ไหนกันก็ลองคิดดูนะครับอันนี้แค่คืนเดียวย้ำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอือหือ ลูโจของเรานะครับเติมเต็มพลังวิเศษหรือพลังลี้ลับสูงสุดหรือเออมันคือพลังเดียวกันนะครับแล้วแต่จะเรียกเลยพลังวิเศษจากเคสอักษรสวรรค์เนี่ยต้องใช้เวลาเป็นสิบวันนะครับสิบวันมาเจ็ดวันนะครับจากนั้นก็ช่องใช้เวลาเออสามวันห้าวันแล้วตอนนี้แค่คืนเดียวนะครับเติมกันจนเหลือเอ่อแค่คืนเดียวพลังกลับมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโคตรสุดถือว่าคูลดาวน์นะครับของพลังลี้ลับสูงสุดเนี่ยถูกลดไปเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่ได้เซรามิกประกายม่วงมาถ้าอัปเกรดเป็นอาวุธระดับหลอมรวมหรืออาวุธระดับประสานหรืออาวุธระดับจักรวาลนะครับก็ระดับเดียวกันนั่นแหละเนาะแล้วแต่จะเรียกก็บอกได้เลยว่าคืนเดียวคงน่าจะ อืม ได้พลังกลับมา เอ่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นั่นแหละครับและแล้วในตอนนี้นะครับน่าเสียดายที่หินวิญญาณอัคคีไม่ชาไม่สามารถใช้อัปเกรดได้อีกแล้วนะครับ แล้วระบบล่ะในอดีตนะครับระบบเคยมอบหินประกายแสงให้กับลู่โจหินวิญญาณอัคคีหินเครื่องรางขัดเกลา และมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าระบบอาจจะมีวัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธระดับภัยพิบัติให้สูงขึ้นไปได้หลังจากครุ่นคิดลู่โจก็ตัดสินใจสลัดความคิดฟุ้งซ่านลู่โจค้นพบว่าร่างกายของเขาเคลื่อนไหวคล่องตัวนะครับตัวเขาได้ใช้การ์ดพลังชีวิตไปเป็นจำนวนมาก หรือว่าฉันควรใช้แต้มบุญทั้งหมดไปกับการ์ดพลังชีวิตกันนะก่อนหน้านี้ลู่โจไม่สามารถใช้พลัง อ่าไม่สามารถใช้การ์ดชีวิตจำนวนมากได้นะครับที่เป็นแบบนั้นที่เป็นแบบนั้นเพราะตัวเขายังไม่แข็งแกร่งพอและลู่โจยังกลัวว่าคนรอบข้างยังสงสัยแต่ในตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปจะมีใครกล้าตั้งคำถามกับเขาอีกล่ะหลังจากครุ่นคิดลู่โจก็ออกจากโถงราชวังและแล้วลู่โจขึ้นรถมาพร้อมกับเจ้าเย่เซนซีและคนอื่นๆในข่าวเดียวในเวลาเดียวกันนะครับข่าวการกลับมาของปรมาจารย์แห่งจินติงซานก็แพร่กระจายไปทั่วใต้ล่าณโรงเตี๊ยมเจ้าได้ยินหรือเปล่าปีศาจเฒ่ากลับมาแล้วหลังจากที่เขากลับมาผู้ฝึกยุทธที่สร้างปัญหาให้กับราชวังถูกขับไล่ทั่วทุกที่ที่เขาเดินผ่านล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งการต่อสู้เฮ้อเฮ้อ เจ้าเจ้านี่มันกล้าหาญจริงๆนะเจ้ากล้าเรียก เขาว่าปีศาจเฒ่างั้นเหรอเฮ้มันก็แค่ลมปากในเวลาเดียวกันใครอีกหลายคนต่างก็พูดกระซิบกระเจ้ากระเจ้ากันนะครับ เจ้าแจ้งเจ้าสำนักเร็วพลังแห่งกะปรมาจารย์แห่งจินถิงซานกลับมาแล้วครับเมื่อถึงจินถิงซานนะครับเมื่อมาถึงภูเขาทองจินถิงซานทุกคนก็ได้ออกมารอรับลู่โจเอามือไขว้หลัง และลงบนพื้นดินท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่เจิดจรัสเจิดจ้าสาดส่องยอดเขาสูงตางานเสียดฟ้ายอดเขาที่โอบล้อมไปด้วยเมฆหมอกต้นสนโบราณสูงใหญ่พื้นที่หินเต็มไปด้วยความขรุขระทิวทัศน์ไม่ต่างไรจากภาพวาดลู่โจอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อได้เห็นบ้านที่ตัวเองจากมาเนิ่นนานทันใดนั้นเฉินซีและลีเซียวโมก็กูร้องอย่างพร้อมเพรียงนั่นมันสัตว์ร้ายผังก่อเกิด ทั้งคู่เข้าไปในจินถิงซานนะครับได้เห็นเฉินกวางเข้าทั้งคู่ต่างประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เห็นท่านปรมาจารย์ไม่จำเป็นต้องลงมือข้าจะจัดการกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวนี้เองเฉินซีพูดอย่างกระตือรือร้นเขาดูชิวๆมากเลยนะครับกับการที่จะรับมือกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดหนึ่งหนึ่งก็นี่คือผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับยังไงเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะสยบสัตว์ร้ายผังก่อเกิดระดับธรรมดาได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วเนาะเว้นแต่เสียว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนั้นจะอยู่สูงขึ้นไปกว่าระดับราชานะครับก็มันอาจจะมีราชาจักรพรรดิบาบาบาไปนะครับที่พระเจ้าว่าไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในอนาคต เจ้าเย่นะครับที่ได้ยินเฉินซีผู้พิทักษ์คนใหม่พูดแบบนั้นก็ได้รีบขัดแย้ง พูดแย้งเอ๊ผู้พิทักษ์เฉินช้าก่อนหืมมีอะไร นั่นนะคือสิทธิ์นั่นนะคือสัตว์ขี่ของศิษย์น้องหกของข้ามันไม่ใช่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั่วไปเจ้าเย่อธิบายเฮ้สัตว์ขี่อย่างนั้นเหรอเฉินซีตะลึงเจ้าเย่พูดต่ออย่าลืมไปว่านี่คือจินทิงซานที่นี่ไม่มีสัตว์ขี่ธรรมดาหรอกนะและก็เพราะคำพูดของเจ้าเย่ทำให้เฉินซีรู้ตัวนะครับก่อนที่จะรีบประสานหมัดนะครับทำการจั่วอี้เข้าหากันขอบคุณที่เตือนความทรงจำของข้าเฉินซีถอนหายใจด้วยความโล่งอกเกือบไปแล้วถ้าข้าใจร้อนข้าคงได้โดนจัดการแน่ หลังจากเฉินซีประหลาดใจกับเรื่องสัตว์ขี่ตัวเขาก็ประหลาดใจอะไรอีกมากมายเมื่อเห็นผู้ฝึกยุทธที่อยู่กับเฉินกวางนะครับทำให้ เฉินกวางกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้การกระทำให้สัตว์ร้ายเชื่องได้ไม่ใช่เรื่องง่ายและการทำให้สัตว์ร้ายพังก่อเกิดเชื่องได้นั้นยากยิ่งกว่า แต่เมื่อได้เห็นตีเจียงนะครับที่อยู่บนรถม้าล่องเมคาเฉินซีก็ได้ย้ำเตือนตัวเองตอนนี้เขาอยู่ที่จินทิงซานเรียบร้อยแล้วเขาไม่สามารถใช้กรอบความคิดตัวใดเขาไม่สามารถใช้กรอบความคิดเดิมตัดสินอะไรได้อีกเมื่อรถม้านะครับผ่านม่านพลัง และแล้วผู้ฝึกยุทธทั้งหมดก็โค้งคำนับยินดีต้อนรับกลับท่านปรมาจารย์ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ลู่โจมองไปนะครับและเห็นหน้าทุกคนเย่เทียนซินได้เห็นผมสีดำของลู่โจถึงกับแสดงความประหลาดใจทุกคนเองนะครับต่างก็ตกใจไม่ต่างกันลู่โจตอบกลับไม่ต้องมากพิธีไป และเพราะคำพูดของลู่โจทุกคนจึงมายืนตรงเย่เทียนซินเห็นคนแปลกหน้าและพูดอย่างระมัดระวังแล้วทุกท่านที่ตามมาคือ เจ้าเย่ยิ้มก่อนที่จะแนะนำสมาชิกใหม่ทั้งสอง ทั้งสองท่านนี้คือผู้พิทักษ์คนใหม่ของจินถิงซาน ข้าเฉินซี่ยินดีที่ได้รู้จัก ข้าลี่เซียวโมยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน เหล่าสมาชิกต่างก็รีบโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงกัน หลังจากนั้นไม่นานเหลียนซินก็ได้ นิ่งเงียบนะครับ ก็ถูกพาตัวไปที่ด้านหลังภูเขา เอามันไปขังซะ ไม่นานนะครับลู่โจก็เรียกฟานสงโจจี้เฟิง ฟานสงโจจี้เฟิง ครับท่านปรมาจารย์ พวกเจ้าจงไปจัดเตรียมที่พักให้กับผู้พิทักษ์ทั้งสองซะครับ เมื่อสั่งการนะครับลู่โจก็กลับไปที่ที่พักของตัวเอง แต่กลับกันเย่เทียนซินและเจ้าเย่เลือกที่จะพูดคุยกันต่อ หลังจากนะครับได้รับหน้าที่ดูแลแขกมาหลายครั้งต่อหลายครั้งโจจี้เฟิงและฟานสงรู้ได้ทันทีว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวกับเฉินซีและเลียวและลีเซียวโมอย่างใด ทั้งสองรีบโค้งคำนับด้วยความสุภาพคารวะท่านผู้พิทักษ์เฉินซีที่มีประสบการณ์มาก่อนคอยเตือนอยู่เสมอ ตอนนี้นะครับความเก่าก็ได้มาเยือนอีกแล้ว ในศาลาจินติงซานไม่อาจตัดสินใจใครจากภายนอกได้ เฉินซีนะครับโค้งคำนับกลับทันที ไม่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 ท่านท่านสุภาพกับข้าเกินไปแล้ว เอ๋ไม่ไม่ไม่เลย ท่านเป็นถึงผู้พิทักษ์ พวกเราไม่คู่ควรที่จะรับเกียรติแบบนั้นหรอกโจจี้เฟิงกล่าวฟานสงนะครับพูดต่อได้โปรดตามมาเถอะข้าจะจัดเตรียมที่พักให้ท่านเองฟานสงและโจจี้เฟิงพูดพร้อมกับรอยยิ้มโคตรกาวนะครับไอไอเฉินซีเป็นถึงผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับ อืมแล้วไอไอโจจี้เฟิงกับฟานสงเนี่ยคือไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งนะครับ ตอนเปิดตัวมาใหม่ๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอ่าอัจฉริยะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็โดนอ่า ทิ้งห่างเนาะ ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็คงเป็นผู้มีพลังอวตารหกกีบห้ากีบแปดกีบ ก็ยังไงก็คือ ไม่ถึงพลังอวตารเก้ากีบสิบกีบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับฟานสงโจจี้เฟิงแล้วไอ้นี่นะครับไอ้ไอ้เฉินซีมันดันกาวคิดว่าสองคนนี้อาจจะแข็งแกร่งก็เป็นได้ เนื่องจากนั่นแหละครับ ตอนแรกเห็นเฉินกวางนะครับ สัตว์ขี่อย่างเออสัตว์ในตำนานอย่างเฉินเฉินกวางยังเป็นแค่สัตว์ขี่อือหือตลกดีนะครับ และแล้วนะครับความกาวก็ยังต่อไป หลังจากโจจี้เฟิงและฟานสงจะ อาสาไปดูแลนะครับ ตามคำสั่งไม่เลย พวกเราต้องคู่ดูแลตัวเองได้ท่านไม่ต้องลำบากไปหรอกเฉินซีตอบกลับ เอ๊ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พวกเราจะปล่อยปละละเลยผู้พิทักษ์แห่งจินทิงซานได้ไงกัน โจจี้เฟิงแสดงความเห็นต่อ พวกท่านทั้งคู่ดีต่อข้าจริงๆ ทั้งสี่ยังโค้งคำนับกันไปและอ่าโค้งคำนับกันไปมานะครับ เหมือนในหนังตลกนะครับ สาวกหญิงที่ได้เห็นต่างก็หัวเราะคิกคัก หลังจากนั้นไม่นานฟานสงและโจจี้เฟิงก็พาทุกคนไปยังศาลาทางใต้ ระหว่างทางฟานสงได้แนะนำศาลาหลักทั้งสี่นะครับให้กับเฉินซีและเสี่ยวโมลี่เสี่ยวโมได้รู้จักท่านผู้พิทักษ์ศาลาทางใต้เป็นที่พักของ ศิษย์ ศิษย์ ศาลาทางใต้เป็นที่พักของ ศิษย์ท่านปรมาจารย์ นอกจากนี้ยังมีผู้อาวุโสและผู้พิทักษ์เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่เชิญท่านทั้งสองศิษย์งั้นเหรอ เฉินซีถามด้วยความสับสนฟานสงอธิบายอย่างอดทนนะครับเขาไม่กล้าดูแคลนผู้มาเยือนคนไหนอีกท่านปรมาจารย์มีศิษย์มากความสามารถอยู่ด้วยกันสิบคนหญิงสาวผู้สวมใส่ชุดสีขาวก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในศิษย์ของเขานางเป็นศิษย์คนที่หกของท่านปรมาจารย์พวกเรามักเรียกว่าท่านหกฟึฟในตอนนั้นมีเงาขนาดใหญ่ทอดคลุมนะครับเมื่อทุกคนได้เห็นศีรษะขนาดใหญ่ดวงตาคู่ใหญ่ต่างจับดวงตาคู่นั้นก็ได้จับจ้องลงมาฟุตฟิตฟุตฟิตเฉินกวางนะครับมองดูทุกคนก่อนที่จะสูดดมทีละคนไม่นานมันก็ส่ายหัวดูเหมือนเฉินกวางจะไม่ชอบพวกเขาทั้งคู่นะครับไม่นานเฉินกวางก็บินจากไปโดยไม่หันกลับมาเฉินซีและลีเซียวโมได้แต่สับสนเอออารมณ์แบบนี่กูทำอะไรผิดฟานสงที่เห็นแบบนั้นแนะนำและกล่าวแนะนำนั่นเฉินกวางสัตว์ขี่ของท่านหกตอนนี้เฉินซีรู้สึกประหลาดใจนะครับเมื่อได้ใกล้เฉินกวางตัวเขารู้ได้ทันทีว่าดูเหมือนแล้วมันไม่ใช่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดระดับทั่วไปอย่างที่ตัวเองคิด และพอแบบนี้นะครับเฉินซีจึงคิดว่าศาลาจินถิงซานยิ่งดูลึกลับโจจี้เฟิงอธิบายต่อส่วนหญิงสาวที่กลับมาพร้อมกับท่านปรมาจารย์คือศิษย์ลำดับห้า พวกเรามักเรียกว่าท่านห้าอย่าได้ประเมินนางเพียงเพราะฐานพลังการฝึกฝนแต่ที่จริงแล้วนาง ข้ารู้ดีหญิงสาวคนนั้นนะครับ ก่อนที่ไอไอโจจี้เฟิงจะพูดจบเฉินซีก็พูดแทรกข้ารู้ดีแล้วก็หญิงสาวคนนั้นมีพลังแห่งความว่างเปล่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าอนาคตของนางเป็นยอดฝีมือได้แน่เมื่อเห็นท่าทีตอบรับจากเฉินซีและซิโมอาลีเซียวโมฟานสงกับ โจจี้เฟิงรู้สึกประทับใจทั้งคู่มากนะครับเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นพี่น้องใกล้ชิดกันฟานสงที่คิดแบบนั้นพยักหน้าข้าบอกได้เลยว่าพวกท่านทั้งคู่เป็นผู้มากประสบการณ์แน่ถ้าไม่รังเกียจอะไรข้าข้าเอออยากรู้ฐานพลังการฝึกฝนของพวกท่านได้หรือเปล่าเมื่อได้ฟังแบบนั้นเฉินซีก็รู้สึกเขินอายขึ้นมาเขาตอบกลับเบาๆเฮ้อฐานพลังการฝึกฝนของข้านั้นต่ำต้อย <laughs> ฐานพลังการฝึกฝนของข้านะครับฐานพลังการฝึกฝนของข้านั้นต่ำต้อย ต่ำโอ้ยโคตรกาวอะครับฉากนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฐานพลังของข้านั้น ต้อยต่ำเกินไป ฐานพลังการฝึกฝนของข้านั้นต่ำต้อยไม่สำคัญอะไรข้าหวังว่าพวกท่านจะไม่หัวเราะเยาะข้า เออไม่ต้องกังวลไปพวกเราต่างก็คุ้นชินกันดียังไงซะที่นี่จินสิงซานที่นี่นะไม่ใช่ อะไรที่จะสามารถใช้สามัญสำนึกธรรมดาตัดสินกันได้หรอกฟานสงพูดขึ้นเขารู้สึกสนิทสนมกับผู้พิทักษ์คนใหม่สองคนนี้มากขึ้นท่านพูดถูกแล้วเจินซีนะครับเปล่งเสียงแผ่วเบามากขึ้นข้าฝึกฝนตัวเองอยู่ในขั้นสวรรค์ลี้ลับข้าเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนเป็นคนที่มีผู้ข้าเป็นผู้ที่ ฝึกฝนตัวเองอยู่ในขั้นสวรรค์ลี้ลับข้าเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนเป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้งสี่ช่างน่าอับอายอะไรเช่นนี้ลีเซียวโมก็พูดต่อด้วยความอับอายมากขึ้นส่วนข้าเป็นผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้งสามข้าต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ที่นี่นั้นต้องตกต่ำเฮียตกต่ำก็บ้าแล้วนะครับมึงสองคนนะตอนนี้แข็งแกร่งที่สุดแล้วนอกจากลู่โจ ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้กับกาวๆนะครับ เคยจะไปคิดแล้วว่าไอ้ฟานสงโจจี้เฟิงที่เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ลู่โจไล่ทยอยสยบเหล่าศิษย์สาวกที่หนีออกจากจินชิงซานไปนะครับ คนแล้วคนเล่าก็เป็นฟานสงกับโจจี้เฟิงนะครับที่ทำหน้าที่เหมือนกับเด็กรับใช้คอยเป็นผู้ดูแลเป็นพี่เลี้ยงนะครับคนนู้กลับมาลู่โจก็พาไปสั่งให้โจจี้เฟิงกับฟานสงพาไปที่ถ้ำอะไรแล้วนะครับ ที่เย็นๆนะครับ ที่เอาไปคล้ายๆกับคุกเนาะเอาไปให้สำนึกผิดก็เป็นฟานสงโจจี้เฟิงไอ้พวกนี้ก็ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็คิดว่าเอออาจอาจจะเป็นแค่คนร้ายกากๆที่ลู่โจจับมาปึงศิษย์ลำดับเจ็ดศิษย์ลำดับนู่นศิษย์ลำดับนี่คนนั่นคนนี่นะครับก็หลายครั้งจนไอ้พวกนี้นะครับมันเรียนรู้จนไม่กล้าที่จะเผลอเรอแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะครับมันจะถูกใจผู้พิทักษ์ทั้งสองมาก